บางซ่อน สาม สี่
บางซ่อนบางนิสัย มิได้ซ่อนบางพรางเพราะน้ำบาง ยินทุกทางทั่วไป เทคนิคไทยเยอรมัน นี้นั้นบรรลือไกลเร้นปานใด ใหญ่เหมือนนามบางซ่อน อาศัยถิ่นนี้ มีวิชาอันสมค่าขจร มาขอวอนบางซ่อนพลีวิชา บางซ่อนบางซ่อนวิทย์ สมจิต ดังปองมาสมวิญญา มีวิชาทางช่าง บางซ่อนบางนิสัย มิได้ซ่อนบางพรางเพราะน้ำบาง ยินทุกทางทั่วไป พ้องช่างบางนี้นั้น ล้วนมั่นความภูมิใจวิชาใด เรารับไปเสริมสร้าง เรานี้นี่หรือ มีฝีมืองามสมชื่อตามบาง เราสมบางสมช่างไทยเยอรมัน บางซ่อนบางซ้อนรัก รักปักสวงนิรันดร์ทุกชีวัน รวมสัมพันธ์บางซ่อน